สวัสดีครับ ยามเช้าครับ โอ้ฤดูหนาวบ้านเฮาก็เริ่มแล้วนะครับ พี่น้องนี่ครับตั้งหลังผมนี่ <coughs> เป็นดอยเจ้าแม่นางนอนครับ จะมีหมอกคุ้มหนาแน่นจีนครับพี่น้องเนาะเนี่ยชาวเชียงรายชาวเหนือของเฮานี่โอ้อากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับหมอกคุ้ม อย่างนักครับนะ สดชื่นครับ เนาะ ถ้าแบบในเมืองนี่ตอนนี้ แดดออกแล้วครับ ร้อนเลย แปดโมงครึ่งตอนนี้ที่ผมอยู่นี่ครับ หมอกยังคุ้มอากาศจะดีมากครับเนาะของตั้งใต้ตั้งกรุงเทพที่ไหนก็ได้ครับที่เปิ้นจะมาแอวมาชมภาคเหนือนะครับครับเนอะทยอยกันมาได้นะครับ เพราะว่าอากาศ เริ่มเย็นแล้วครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ <coughs> ที่ไหนเป็นภูเขาที่สวยงามก็ท่านจะไปพักตรงนั้นก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ครับ จะมาพักที่ผมอยู่นี่ก็ได้ครับ ครับ อากาศดีมากครับผมนะครับ คน คนใดบ่มีกู้มี กิมก็ไปเสาะหานะครับ หน้าหนาวนี่มันจะหนาวครับเนาะภาคเหนือเฮาเนี่ยครับ อากาศจะดีจะได้กอดกันอุ่นๆครับ คนใดบ่มีกู้ก็ ขจายไปเสาะไว้ๆเนอะครับ แวะมาแอวนะครับ แม่สายเฮา อากาศ เริ่มเย็น แล้วก็สุขภาพท่านจะได้สดชื่นไปตัวเนอะครับ